สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sj Cactus Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะทั้งช่องของเราค่ะจะมาสาธิตวิธีการชำไข่มังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการชำไข่มังกรนะคะ จะใช้วิธีชำแบบไหนนะคะ แล้วก็เราใช้ยาเร่งรากอะไรนะคะ ในการทาไข่มังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ
วันนี้จะมาสาธิตการจัดการกับไข่มังกรที่เราเด็ดมานะครับ เราสามารถจะเอาไปชำหรือว่าจะเอาไปกราฟก็ได้นะครับ แล้วแต่ ส่วนทางร้านเนี่ยเราจะเก็บฟอร์มที่เป็นหูมิกกี้เมาส์อย่างเงี้ยนะครับ เก็บไว้ชำนะครับ ส่วนไอ้ตัวที่เป็นหน่อเดี่ยวๆเนี่ยเราจะเอามาหั่นกราฟนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็สามารถชำได้เหมือนกัน แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าเราอยากได้ฟอร์มไหน เพราะว่าถ้าเรา ชำเขาที่ไข่ใบเดียวอย่างเงี้ยครับ กว่าเขาจะแตกยอดออกมาเต็มฟอร์มแบบนี้มันใช้เวลาเป็นปีนะครับ อาจจะปีกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงไม้กราฟจนเป็นฟอร์มนี้แล้วเราเด็ดมาชำรากเราจะได้ฟอร์มนี้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราจะชำนะครับ ก็วิธีง่ายๆ ก็คือเวลาเราเด็ดมาแผลสดๆนะครับเราก็ทายาเร่งรากนะครับ ทางร้านจะใช้เป็นเจลเร่งรากนะครับ Amazing Grow นะครับ เพื่อนๆจะใช้แบบเป็นผงสีดำหรือเป็นผง แบบไหนก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน B1 ก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็มาทาที่แผลนะครับ ต้องทาตอนแผลสดๆอยู่นะครับ บางคนก็จะรอให้แผลแห้งประมาณ 2 อาทิตย์ถึง 1 เดือนแล้วค่อยลงชำนะครับ ส่วนทางร้านเนี่ยก็จะชำเลยนะครับ เพราะว่ากลัวลืม แต่ว่าเราจะรดน้ำช้าหน่อยนะครับ เวลาชำเราก็เหมือนเดิมนะครับ เตรียมดินเอาหินรองก้นแล้วก็ เตรียมดินที่โปร่งๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ผสมปุ๋ยอาจจะใช้ปุ๋ยเทอร์โมโค้ดออสโมโค้ดก็ได้ทางร้านใช้เทอร์โมโค้ดนะครับ ตอนนี้ ก็จะเม็ดสีเทาๆอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็ชำได้เลย พยายามปรุงดินให้โปร่งนิดนึงนะครับ เพราะว่า เขาชอบดินโปร่งๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็วางจัดทรงให้เขาตรงกลางนิดนึงสำหรับคนที่กลัวหนามก็ใส่ถุงมือด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ใช้หินโรยหน้านะครับ ที่เราชอบ ได้เลย เพราะว่าตัวเนี้ย จะใช้หินอะไรก็ได้นะครับ เราชอบหินสีหินกลมหินเหลี่ยมได้หมด ทางร้านจะเลือกใช้หินสีน้ำตาลนะครับ เพราะว่า กระถางสีดำจะได้ตัดกันนะครับ อันนี้จะเป็นเมล็ด popper เซรามิกสีน้ำตาลนะครับ ก็จะได้น้องมิกกี้เมาส์น่ารักประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำกับอีกตัวหนึ่งนะครับ ใส่ปุ๋ยเหมือนเดิม ก็ ทำร่องตรงกลางครับ โคนนี้จะเป็นโคนที่หนามค่อนข้างยาวก็ต้องระวังนิดนึง เสร็จแล้วก็เอาหินมาประคองครับ เสร็จแล้วครับง่ายๆก็อันนี้คือเป็นการชำของร้านนะครับวิธีการดูแลไม้หลังชำเนี่ยคือเราก็เอาออกแดดที่ อยู่ภายใต้สแลนนะครับเป็นแดดโรงเรือนปกติก็ได้นะครับหรือว่าจะเก็บไว้ในที่ร่มหน่อยก็ได้แต่ว่าทางร้านชอบเอาไปรวมกับไม้ปกติเลยนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งรดน้ำนะครับทิ้งไว้ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ค่อยเริ่มรดน้ำนะครับเวลารดก็รดไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะว่าตอนแรกรากเขายังไม่มีนะครับก็อาจจะโชยๆด้านบนนะครับส่วนตัวไม้ที่เราจะมากราฟก็กราฟตามปกติเลยนะครับถ้าคนไหนที่สงสัยวิธีกราฟก็สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับเวลากราฟก็ ต่อกราฟที่แนะนำก็คือเป็นใบเสมานะครับเป็นอะไรที่โตเร็วสุดแล้วเท่าที่ร้านลองมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการชำไข่มังกรนะคะ ถ้าใครสงสัยตรงจุดไหนนะคะ ก็คอมเมนต์สอบถามปุ้นเข้ามาได้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกปุ้นกันได้นะคะ วันนี้ปุ้นไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง sj cactus ของปุ้นด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ